กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องดินสยามเด้อครับ กับรายการทำนายฝัน คันผู้ใดฝันเห็นกบ หรือได้ยินเสียงกบ ได้จับกบ และก็เห็นกบเป็นฝูงอยู่หลายๆ ตัว เขาทำนายไว้ว่าสิได้ลาภทางการค้า เป็นนายหน้าก็สิมีงานเข้าบ่ขาดสาย หรือสิได้ลาภทางการเสี่ยงโชค ส่วนหน้าที่การงาน สิได้เลื่อนตำแหน่ง หรือสิได้รับชื่อเสียงดีเด่นในผลงานเด้อครับ ส่วนเลขเด่นเด้อครับ ก็เลข 1 รองลงมาก็เลข 9 เลขนำโชคเด้อครับ ก็เลข 11 19 911 411 714 และก็ 091 นะครับ คันผู้ใดหมานๆ ก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อครับ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เรื่องราวดีๆ ที่จะมานำเสนอเด้อครับ ขอบคุณครับ